ท่านที่เกิดในวันอังคารให้กับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะฮะจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ นะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพอดีนะครับก็โอเคนะฮะมาเรื่องแรกครับเรื่องเด่นๆเรื่องที่เจอนะครับ งานนะครับนะงานถือว่ามีความคืบหน้าความก้าวหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะงานเพิ่มงานงอกงานปุบปับฉับพลันเข้ามานะครับคุณก็จะเจอ เรียกว่าปัญหาเดิมๆนะฮะไม่ต้องกลัวปัญหาเลยปัญหาเดิมๆนะฮะใหม่ๆอะไรเข้ามาโอ้โหสบายนะครับจะเรียกว่ามันเจอเรื่องที่ผ่านมาที่ทั้งหมดแล้วนะครับปัญหานะครับฉะนั้นก็ให้สบายใจได้ว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับประการต่อมาฮะเรียกว่าดวงเด่นเรื่องของการพูดคุยเจรจาการติดต่อการต่อรองการแก้ปัญหานะครับฉะนั้นสมมติว่าเรามีเรื่องอะไรที่แบบอยากทำเป็นพิเศษหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราต้องการคุยโน้มน้าวใจใครหรือว่าขายงานใครหรือว่าทำอะไรที่แบบ ยากๆนะฮะสำเร็จนะครับนี่คือเป็นช่วงที่ดวงคนช่วยดวงปากวาจา คนนับถือนะฮะหรือว่าคนเชื่อฟังนะฮะก็เลยบอกเออโอเคถ้าช่วงนี้คุณจำเป็นต้องคุยเรื่องสำคัญ หรือผลประโยชน์อะไรกับใครนะฮะโอเคแหละสำเร็จนะครับ คนที่เกิดวันอังคารใจสู้ตามวิถีชีวิตปกติของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ ช่วงนี้มันจะมีเหมือนกับพลังพิเศษเพิ่มเข้ามาเหมือนก๊อกสองนะฮะมันอาจจะเป็น พลังของหนี้สินนะฮะที่ทำให้เราโอ้มันไม่ขยันไม่ได้นะฮะหรือว่าทำอะไรต้องทำอะไรมากกว่าปกตินะครับฉะนั้นโอเคเลยนะผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจสมมติคุณมีไอเดียที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษส่วนตัวนะครับขยับขยายทำได้เลยนะครับมันประสบความสำเร็จหรืออย่างน้อยสัปดาห์นี้มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะฮะโอเคครับต่อมา คราวนี้มันมีเหตุปัจจัยอย่างนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย มารัวๆนะฮะเอาเรื่องกันนะค่าใช้จ่ายบ้าน คนในครอบครัวค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะฮะแล้วค่าใช้จ่ายที่แบบคาดไม่ถึงนะครับอยู่ๆก็โผล่เข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นถ้าต้องระวังก็คือค่าใช้จ่ายนะครับที่มาแล้วแบบทำให้เราตื่นตกใจหน่อยนะครับหรือว่าทำให้เรารู้สึกตึงๆหน่อยทำให้รู้สึกว่าเออยังไงนะมันก็จะอยู่รอดอยู่ว่าอยู่รอดไหมหมุนทันไหมมันจะมีความคิดแบบนี้เพิ่มเข้ามานะครับในช่วงสัปดาห์นี้แต่ในดวงชะตา ดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองดาวที่เกี่ยวข้องคนช่วยเหลือดาวที่เกี่ยวข้องกับไอเดียปัญญาในการแก้ปัญหามันเด่นฉะนั้น รับมือได้ครับถ้าจนคุณจะมีปัญหาเรื่องเงินหรือการหมุนเงินนะฮะคุณพยายามคิดให้เต็มที่เถอะเดี๋ยววิธีคิดหรือว่าวิธีที่จะทำให้ไอไอเดียต่างๆที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับมันมีเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดประโยชน์ในการใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆนานาได้นะครับประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำกิจกรรมอะไรสำคัญสำคัญครับช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะก็คือถ้าหวังผลเรื่องของปากวาจาหาตังค์ได้ถ้าหวังผลเรื่องของปากวาจาโน้มน้าวใจใครให้ทำตามได้ถ้าหวังผลเรื่องของ พูดคุยให้สบายใจหรือว่าสมมติคุณทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่นะฮะแล้วจะเคลียร์ใจให้สบายใจขึ้น ก็สามารถจะเคลียร์ได้นะครับก็ให้สบายใจจุดนี้ได้ว่าปากคำพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรก็ตามคนเชื่อถือเชื่อฟังทำอะไรก็ตามช่วงนี้พอจะคาดหวังในผลของตัวเองหรือช่วยเหลือใครได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ เราเองช่วยตัวเองครับเราสามารถช่วยเหลือ แฟนเราลูกเราหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวเราได้นะครับก็ให้สบายใจจุดนี้ได้นะฮะโอเคครับประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ มันมีดาวที่เกี่ยวพัน กับจะเรียกว่าอุบัติเหตุนะครับหรือดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวครับอันนี้ต้องโฟกัสแล้วก็คอยดูดีๆนะฮะว่า มันมีเหตุให้ป่วยไม่สบายหรือโรคประจำตัวหรือมีเหตุให้มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลใจบางอย่างนะครับไม่กายแค่ใจครับฉะนั้นคนจะสร้างปัญหาถ้าคือปัญหาคือคนนะฮะจะสร้างปัญหาให้เราแบบเหนื่อยใจส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ตัวหรือแฟนเราหรือคนในบ้านนะครับ แต่เรื่องงานไม่ไม่มีปัญหาเลยนะ ทั้งงานหลักงานรองนะฮะรับมือได้นะฮะแต่ระวังเรื่องของปัญหาจุกจิกเล็กน้อย กับคนใกล้ตัวนะครับบางทีแฟนอยากเจอไม่ได้เจอ เรียกให้มาไม่ยอมมาอะไรเงี้ยคือ เวลาไม่ตรงกันนะครับมันจะมีเหตุเรื่องของความรักในครอบครัวเนาะโอเคนะฮะประการต่อมาพื้นดวงเรื่องของ ช่วงนี้ ถ้าใครนะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเซนส์แรง ความรู้สึกต่างๆที่คุณคิดว่ากำลังจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามนะครับหรือสัมผัสที่หกอะไรที่คุณรู้สึกว่าเออมันน่าจะมีเหตุสิ่งนี้สิ่งนั้นนะฮะมันจะเกิดสิ่งนั้นด้วยนะครับจากนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าเออช่วงนี้ไม่อยากไป ข้างนอกเลยไม่อยากไปกลางคืนเลยมีเพื่อนชวนไปเที่ยว รู้สึกไม่ดีอย่าไปนะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ สิ่งต่างๆดลใจให้เราไม่ออกไปเกิดเรื่องนะครับฉะนั้นถ้าเขารู้สึกว่าไม่อยากไปที่ไหนไม่อยากเจอใครยังไม่อยากนัดใคร คุณทำตาม ความรู้สึกได้เลยฮะมันจะแม่นยำมากนะครับมันจะช่วยให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยได้นะครับโอเคเลยต่อมาเลขมงคลครับมีตรงนี้มีเลขศูนย์ ห้า สาม เจ็ดครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขแปดครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีขาวนะฮะมีสีน้ำเงินนะฮะมีสีม่วงมีสีส้มส่วนสีที่ เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือสีเขียวนะครับวันที่ดีครับมีวันจันทร์อังคารเสาร์ครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้ เคลียร์คลีนนะฮะห้องนอนนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตา หรือว่าให้เป็นระเบียบนะครับปัดฝุ่นอะไรบ้างนะครับเปิดแสงให้แสงเข้าบ้างก็ดีนะครับโอเคฮะโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้สัปดาห์นี้ครับสวัสดีครับ